What the fuck?
เฮ้ยมีบอลโล่แทงหลัง
ไอเฟิร์นปั่นดิโอ้
เรื่อยวะ
ไอเฟิร์นมัวแต่ร้องเพลงอีกแล้วนะไอ้เหี้ยไม่ปั่น
ตัวพี่
ไอเฟิร์น
ยัดต่างสิ
หน้าต่าง
ไอ
ปั่นเป็น20%แล้วมึงยังยืนอยู่นี่อยู่เลย
สเต็ปเดิมๆยกเรื่อยยัดไม้
เรื่องทะลุไม่มี ม่วงไม่มี
ว้าวตีไปก้อนละตีไปก้อน ยกกระพี่ หน้าต่าง อุ้ยเยี่ยมกดตายากไปแล้ว
มีไอ้นี่นะ เสร็จแล้วเครื่องต่อไปล็อก
อุ้ยโอ้โหทันกูได้อย่างไร
ไอ้เทียว่าไงวะสเต็ปเดิม
ไม้สองแผ่น
ไป ไอโซโหเหรอวะ ถ้าผมตีอะ จะใช้เรื่อย ว้ายเหี้ยมันมีที่กระโดดก่อนนะมันเลื่อยไม่ทัน โดนวิ่งวนอีกแล้ว ไอ้เชี่ยนึกว่าจะกดตายยากกดปะเนี่ย โดนนะเนี่ย
โหดปะตัวนี้พี่เอก
นี่ไงโหดปะล่ะ โหดปะล่ะ โหดปะล่ะ
ส่องได้ไงวะ
มันโค้งปะ
มันมีโลมันมีโลไม่โผ
ไอเฟิร์นมึงแพ้ทางตัวนี้ไหมเหรอ
ๆแพ้ทางขี้อะไร
บิลลี่อะ
ตัวติ่มป่วยตัวเนี้ย
นี่อะชนไปก่อน
กูจูเป็นขนมกรุบอะ ทำไมมึงว่า
ไปเครื่องหรือเปล่า
นี่มันดูมะเนี่ยใช่ไหม
ดูมเนาะใช่ป่ะแม่งไปโคตรไวเลยเฮีย
มันไวอะดูมอะ
โดม เดี๋ยวพี่ ชันละชันละชันนี่ วาย ตี
ฝั่งไหนล่ะ
เอาไม่ตีเหรอ เขาไม่ยอมตีนะ
จุดเปิด
เขาไม่ยอมตีนะ อยู่กับพี่ สเต็ปเดิมๆสเต็ปเดิมๆ อยู่กับพี่
เฮ้ยโทษพี่โทษโทษโทษ
เฮ้ย
แปลกๆพี่ไอ้เนี่ย
เฮ้ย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 
ไปเครื่องไปเครื่องอ้าวเตย่าเตย่า
เข้ามาทันปะ
เอาไปก่อน
สวยพี่
ไอ้เหี้ย
ปั้นฟ้าไปแล้วไปก่อนแล้วกัน
หัวล้ออะไร เยอะ มาติดหลังขนาดนี้ครับก็ไม่พับก็แตกอะดิรออะไรอะ ปิดเมนิก
เครื่องล็อก ล็อกก่อน กูโยนเมาส์นี้ทิ้งแล้วไอ้เหี้ยช้าช้ายังไม่โดนอีก นี่เหรอ กูต้องตีเหรอเนี่ย ทำไมกูต้องได้เล่นฮิวบิลี่วะ เหี้ยเอ้ย โอ้มีที่โดดอีกแล้ว น่าจะฉีกนะ โอ้ยกูโดนเปอีกแล้ว อุ้ยเฮียกับ แม่ง ไปเรื่อยดูไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหลี่ยมนะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเตอะ
อยู่ไหนวะ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมก็เตอะ เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมก็เตอะ
เฮ้ยตรงนี้ เฮ้ยกันนะ
กันหน้าต่างกันหน้าต่าง
พี่ตรงนี้ถ้าล้มเบรกไม่เล่นนะ
ว นซ้ายแล้วโดดหน้าต่างดิ
อ่า
มันดูม
เออดูมดูมดูมก็
โดดทันอยู่แล้ว
ดูมดูมก็ดูมก็ดูมไป
กระดุมกระดุม โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่โดนหรอกมาโดนมาโด
ไอ้ที่ไอ้ปั่นเครื่องวิ่งเล่นเหรอ
นมาโดน มาโดนโลก
คะแนนปั่นกูเยอะกว่ามึง 100%
เอานี่ปั่นแล้วล็อกเหรอ
ได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เรื่องนี้ดิ
ยกเรื่อยไหมยกเรื่อยไหมยกเรื่อยไหมตี สวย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 แล้วเตอะ เดี๋ยวกูนั้นเหลืองไม้ไม่มี ไม้ไม่มีตรงนี้
ไอ้ที่เอา99ไป99ไป
มา
99จะปั่นเครื่องนี้ต่อไง เดี๋ยวเดดล็อก
มันก็
นั้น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  ยกเลื่อยหรอ เรียกว่าสเต็ปหมายหยอกไก่นะอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
มีไม้นาย
add-on ครับ
นายทึบนายทึบมีไม้อยู่
add-on ครับ add-on
มาบ้านเล็กใช้ไปแล้วนะ กูต้องติดหลังจริงเหรอ โอ้ยเหี้ยเดินมาตรงๆอย่างนี้ยังชาร์จไม่ทัน อันนี้น่าจะโดดแน่ๆ รู้แต่แม่งเลื่อยไม่ทันอ่ะ ได้ตีว่ะมันได้แค่ตีอ่ะ เลื่อยไม่ทันอ่ะ ตรงนี้ไม่มีไม้หรอ วิ่งเปไม้สัตว์ แต่ตอนนี้ไม้ใกล้จะหมดแล้วนะ
ปิดได้นะกูรอประตูให้
M1 เลยแล้วกันนะ
M1
เนี่ยรอบนี้ผมว่ามันน่าจะชอบพี่ตัวเนี้ยรอบแบบเนี้ยเอ้ยแต่มันไม่ไล่อะไปเครื่องไปเครื่องนะ
ไอ้แท้ติดเครื่องนี่
เสร็จแล้ว
แตก
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยว
นั่งทำเหี้ยอะไร แล้วไม่ติดเครื่องอ่ะ
ด่วน
แข็งแข็ง
ผมว่าโล่ง
ออกมาพี่ออกมาออกมาออกมาออกสิออกสิออกมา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 
นูบอยดีนะ
ๆแข็งไว้เลย อ่ะ
เสียยา ไอ้เปิ้ลลากไปหา
อะไร
ไอ้เปิ้ลลากไปหาเสียยา
ไอ้แท้อยู่กับประตูเหรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อะไรอะไร
แตกอันนี้แตกนะ
รอปิ้งโอ้โหไอ้เหี้ย
นูบจัง
กูโดดมาแบบว่าเราก็เดินแล้วอะโดนได้ไงวะเหรอ
มึงไหวปะเนี่ยไซย่า
พี่ขับมาตรงตู้ได้ป่ะพี่ ขับมาตรงตู้ได้ป่ะตู้ที่ผมอยู่
ตัว
เฉียดหลังกูไปเลย
เป็นหลักปะโล
ขับมาตรงตู้พี่
เออโอเคโอเค
เฮ้ยไอ้เชี่ยกันหน้าต่างอ้าวไอ้สัตว์กูแตก
ก็บอกแล้วมันก็หน้าต่างกูบอกตั้งแต่แรกแล้ว
ลืม
ไอ้เหี้ยเฟิร์นลากไปที่อื่นดิ
แล้วบอกจุกขนมกุไอ้เหี้ย
เอาลืมไหม
ขับมาตรงตู้พี่ขับมาตรงตู้
เอาโก้
แล้วถ้าเกิดมันเปิดตู้ทำไง
โยโก้
ตายตายสามพี่ตายสาม
เออ
เอออยู่กูมีไม้เหลือแผ่นเดียวไม้รับรองชีวิตกูเหลือแค่แผ่นเดียวเท่านั้น
รอบนั้นนะโดนนะพี่ พี่รอบไหนไอ้รอบที่มันเป็นรถไอ้นี่ป่ะ
ใช่ อ้า
นี่ไง ผมบอกแล้วรอบนั้นแม่งสุ่มเสี่ยงชิบหาย
ไอ้เหี้ย
ไม่เว้นเปล่าวะ
โดนเต็มหลังไปก่อน ตรงนี้มีสองคนเหรอ แม่งเป็นเลื่อยดูม ประตูยังไม่เปิด ตรงนี้มีที่วนอยู่วะ มากูขอแขวนสักทีเถอะ
ไม่ชนไอ้เหี้ย
บล็อกหน่อยพี่เอก
เฮ้ยยกเร็ว
บล็อกหน่อย
กูจัดเองจัดเลย
อ้าวแตกเลยงั้นอ่ะ
แล้วกูก็พับเลยไงเข้าหน้า
มาได้ซ้ายมือเสร็จแล้ว
เฟิร์นออกประตูเลย
โอ้ยกำลังไป
พี่เอกตาย
เกี้ยว
พี่เอกตายพี่เอกกำลังจะตาย
เกี้ยว
อะไร ไม่ถวาย
เฮ้ย
เอ้า
ไอ้หน้าประตูมาช่วยเคียวหน่อยเร็ว
ช่วยยัง
เออ
กูตายยาก
ไง เฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนเฮ้ยออกมาก่อน
เร็ว กูออกไม่ได้แล้ว
โอ้ทิ้งเพื่อนเกินนะ
ไอ้เฟิร์น
กูอยู่ได้แค่นี้
รอเสารอเสาไอ้เฟิร์น เสา
มันอยู่ตรงนั้นเลย
เสาไหนวะ เสา LT แน่
ตรงนั้นแหละ เฮ้ยเสาไกล บล็อกดิ
เออมึงล่อให้หน่อยดิ
ไม่เสานี้เสานี้เสานี้ LT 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 LT
ล่อให้หน่อยดิ
ไอ้แท้บล็อกดิเดี๋ยวกูรอให้กูรอให้
ออกเลยออกเลยออกเลย
เฮ้ยไปเลยไปเลยเฟิร์น
ไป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 บล็อกให้ไป
ยังมีบอลโล่
ไปเลยไปเลยออกเลยออกเลยบล็อกให้ไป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 
ไอ้เฟิร์นแตกนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวออกเลยปล่อยเลยปล่อยเฟิร์นเลยปล่อยเฟิร์นเลยไอ้เฟิร์นแม่งลันเต๋า
ลุกเชื่อพี่เตอร์
ได้พี่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวใช้ตายาก
นี่ไง นี่ไง เอาแล้วเอาแล้ว
มันดักไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฟิร์นออกได้
โอเค
กดเข้าไปที่
Conspiracy
อ้าว
Action เหี้ยอะไรวะ
น้องรักของพี่
อะไรก๊อฟเหรอ
ไอ้เหี้ยขอบ
เฮ้อเฮ้อกว่าจะเลื่อยเสร็จ ต้องไล่คนออกแล้ว มาดิสัตว์กูไม่เฝ้า อุ้ยอุ้ย ใครเนี่ยออกประตูนู้นเหรอทันหรือเปล่า เฮ้ยกูตีทำไมเนี่ย ไปไหนแล้วอ่ะ ไอสัตว์ กูเหนื่อยว่ะเล่นตัวเนี้ย
เอาชาโดว์ออกนะ
ทำอะไร
ไอเฟิล
ดูมสองชาโดว์
พลังชาโดหรอ <laughs> ด่าอะไรไม่ทันด่าอะไรเลยนะ
<laughs>